8 เหตุผลที่ทำให้เจ้า Legion Pro 7i เป็นเกมมิ่งโน้ตบุ๊กขั้นเทพที่น่าใช้ที่สุดในปี 2023 จะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ ในวิดีโอนี้จะพาไปดู 8 หัวข้อ 8 เหตุผลที่ทำให้เจ้า Lenovo Legion Pro 7i เป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งขั้นเทพที่น่าใช้ที่สุดในปี 2023 กับค่าตัวในระดับ 110,000 บาท อาจจะฟังดูแพง แต่เดี๋ยวไปดูเหตุผลที่ ADBIG เตรียมไว้ถึง 8 หัวข้อด้วยกัน จะทำให้มันเป็นโน้ตบุ๊กที่คุ้มค่ามากๆ เหมาะสมกับการลงทุนมากๆ ในปี 2023 นี้เลยแหละครับ จะมีอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลย ข้อที่ 1 สเปคเครื่องขั้นเทพ สำหรับสเปคเครื่องของเจ้า Lenovo Legion Pro 7i ตัวนี้ต้องบอกว่าขั้นเทพจริงๆ เรียกว่าแรงในระดับ PC High End Gaming กันเลยก็ว่าได้ท้าชนได้สบายๆ ไม่ว่าคอมหน้าไหนนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า CPU ครับเขามาพร้อมกับ CPU อย่าง Core i9 13900HX ตัวแรงครับ มาพร้อมกับ core ทั้งหมดอยู่ที่ 24 core 32 thread ครับ แรงแบบขี้แตกขี้แตนเลย และที่สำคัญครับ CPU ที่ใส่อยู่ในตัวเครื่องตัวนี้มาในรูปแบบ Hybrid CPU มีทั้ง P Core และ E Core ช่วยกันทำงานได้เป็นอย่างดีใส่ E Core มาเยอะขึ้น ช่วยในเรื่องของการ stream ได้มาก ๆ เลยแหละครับ พร้อมกับตัว Thread Director ตัวแจกจ่ายงานขั้นเทพใน Gen ที่ 2 แล้ว เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีตัว Smart Cache ในตัว CPU เข้าไปอีกทำให้รีด frame rate ของเกมได้เป็นอย่างดี แต่แค่ CPU มันไม่พอครับ ตัวการ์ดจอที่ใส่มาให้อลังการงานสร้างเป็นเจ้า RTX 4080 ในเวอร์ชัน RAM 16 GB GDDR6 ครับ และที่สำคัญที่สุดจ่ายไฟให้มากถึง 175 วัตต์ด้วยกัน ความแรงทั้ง CPU ความแรงทั้งการ์ดจอเต็มเม็ดเต็มหน่วยพ่วงมากับแรมในระบบอีก 32 GB เล่นเกมได้ทุกเกม ทำงานได้ทุกรูปแบบสเปคแรงจริงๆ 2 อะแดปเตอร์จัดเต็ม แบตเตอรี่จัดเต็ม ทำงานเล่นเกมได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
Enemy spotted. Target spotted. Taking fire. Reloading.
Enemy down. Making contact with enemy. Bravo!
สำหรับหัวข้อที่2นะครับเรียกได้ว่าเป็นส่วนสำคัญของฮาร์ดแวร์โดยเฉพาะกับในกลุ่มของโน้ตบุ๊กเป็นอย่างมาก เพราะลำพังเนี่ยไม่ว่าตัวสเปคของเครื่องจะแรงแค่ไหน ไม่ว่าจะใส่หน้าจอมาดีแค่ไหนการ์ดจอบึ้มบ้ามแค่ไหน สุดท้ายหลาย ๆ ตัวมาตายที่ตัวจ่ายไฟหรืออะแดปเตอร์และแบตเตอรี่นั่นเอง แต่สำหรับเจ้า Lenovo Legion ตัวนี้ครับเขาให้นี่เลยอะแดปเตอร์มาแบบนี้ฮะ เป็นอะแดปเตอร์ Legion แบบ slim แต่ slim ที่ว่านี่คือกำลังไฟพี่แกโหดมาก ดูตรงนี้ครับ 330 วัตต์มาแบบนี้ การ์ดจอ 175 วัตต์วิ่งเต็มแน่นอน CPU จัดไปอีก100กว่าวัตต์สบายๆนะครับ ได้อะแดปเตอร์แบบนี้รีดประสิทธิภาพได้เป็นอย่างดี ในฝากฝั่งของแบตเตอรี่ที่ใส่ให้มาเองก็เป็นแบตเตอรี่แบบ 99 วัตต์อาวนะครับ ใช้งานได้เต็มที่ แม้ว่าจะพกพาไปทำงานนอกสถานที่หรือเล่นเกมนอกสถานที่แบตเตอรี่ที่ใส่มาให้ในตัว ก็เพียงพอที่จะใช้งานต่อเนื่องได้เป็นระยะเวลาหลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับ 3 จอใส่มาให้แบบเต็ม max 240 Hz G-Sync 16 นิ้ว สำหรับตัวจอบนเจ้า Lenovo Legion Pro 7i ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวจอมาเต็มข้อเต็ม max มากๆนะครับสำหรับตัวจอขนาดของเขาเป็นขนาดอยู่ที่ 16 นิ้ววัดตามแนวทะแยงนะครับ ในด้านของความละเอียดเองใส่ความละเอียดมาให้มากถึงในระดับ 2K แบบ 16:10 ด้วยกันนะครับ ดังนั้นการเล่นเกมนี่หายห่วงเลย หรือแม้แต่จะทำงานนะครับสำหรับสายงานนี่ยิ้มเลยนะครับ เพราะขอบเขตสีของเขาอยู่ที่ 100% ตาม Standard sRGB และยังมีฟังก์ชันฟีเจอร์อย่างตัว Dolby Vision เอาไว้ดูหนังได้แบบสบายๆ สีสันสดใส dynamic มาเต็ม contrast จัดจ้านนะครับ และที่สำคัญที่สุดสายเกมชื่นชอบเข้าไปอีก เพราะว่าเขามีตัว G-Sync อยู่ภายในตัวจอแล้ว ดังนั้นฮะ เล่นได้แบบฟินในทุกมิติใส่ให้เต็มข้อใส่ให้เต็ม max เลย จอที่มาในเจ้า Lenovo Legion Pro 7i นี่ขั้นสุดจริงๆครับ เล่นเกมมันพิมพ์งานจัดเต็มระบบเสียง Harman Lenovo Legion Pro 7i ตัวนี้ไม่ใช่แค่สเปค ไม่ใช่แค่หน้าจอ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการจ่ายไฟครับ การส่งเสริมการเล่นเกมเขามาเป็นอย่างดี อย่างตัวคีย์บอร์ดเองแบบนี้เลยเรียงรายกันอยู่ตรงนี้เป็น Per Key RGB นะครับ สวยมากๆในเรื่องของไฟ และที่สำคัญที่สุดมีแถบไฟบริเวณด้านข้างตรงนี้ด้วย ยิงสะท้อนลงพื้น ส่งเสริมการเล่นเกม Experience ในการเล่นได้เป็นอย่างดีครับ ตัวคีย์บอร์ดเองก็มาในคีย์บอร์ดที่เรียกว่า True Strike จาก Legion นั่นเองครับ ไม่ใช่แค่พิมพ์มันอย่างเดียวนะ ในเรื่องของการสัมผัสครับ ถ้าสังเกตดูที่แป้นพิมพ์ในแต่ละตัวนั้น เขาจะมีเป็นแอ่งตรงกลาง ล็อกให้นิ้วเราเนี่ยอยู่กับที่ไม่ให้หลุดแป้นนะครับ ดังนั้นเล่นเกมหรือพิมพ์งานได้ดั่งใจแน่นอน พร้อมระยะการกดที่มากถึง 1.5 มิลลิเมตรด้วยกัน ลึกมันแน่นอนครับในเรื่องของการกด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับ ตัวลูกศรไซส์ใหญ่มาแบบนี้ เล่นเกมแข่งรถได้สบายเล่นเกม puzzle เล่นเกม arcade ได้เป็นอย่างดี มีปุ่ม numeric number pad ตัวเลขมาให้ด้วย touchpad ก็มาในแบบผืนใหญ่ ระบบเสียงครับที่ให้มาก็เป็นระบบเสียงอย่าง Harman เสียงนี้แจ่มมากเล่นเกมฟิน ดูหนังมันแน่นอน และอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะ present มาก ๆ เลยคือไอ้กล่องที่เขาแถมมาให้ใน bundle นะครับ ตัวกล่องตัวนี้นั้นจะเป็นอะไรใครรู้บ้าง นี่เขียนว่า Legion แบบนี้แต่ด้านในครับพามพามนี่คือตัวสวิตช์ที่สามารถเปลี่ยนได้ ปกติแล้วถ้าเป็นโน้ตบุ๊กคุณไม่สามารถเปลี่ยนปุ่มกดได้เลยนะครับ แต่สำหรับเจ้า Legion Pro ตัวนี้มีให้ด้านในตรงนี้มาถึง 8 ชิ้นด้วยกันนี่ฮะ แล้วก็ในฝั่งของ Keycap นะครับ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่กับ Keycap ของฝั่งโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยจะให้ feeling มาเป็นลักษณะกระจกนะครับ มีมาให้ 4 ตัวผม assume ได้ว่าเอาไว้เปลี่ยนตรง WASD แน่นอนนะครับ feeling ผมว่ามันก็จะเป็นลักษณะกระจกดูลื่นๆนะครับ แต่พอใส่เข้าไปแล้วเวลานิ้วเราวางอยู่เนี่ย มันจะมีความคุ้นเคย มันจะมีความคุ้นชินเนาะ มันก็จะเป็น feeling WASD ที่แตกต่างออกไป พร้อมกับอุปกรณ์ที่แถมมาให้แบบนี้ รับรองได้เลยว่าประสบการณ์ในเรื่องของการพิมพ์การเล่นเกมของคุณ รวมถึงระบบเสียงจากเจ้า Legion Pro ตัวนี้ จะแตกต่างจากโน้ตบุ๊กตัวอื่นอย่างแน่นอนครับ ขึ้นชื่อว่าเกมมิ่งโน้ตบุ๊กระดับโปรพอร์ตจะมาน้อยๆ ได้ไง ตัวนี้จัดเต็มมาให้เลยครับ สำหรับพอร์ตบนเจ้าโน้ตบุ๊ก Legion Pro 7i ตัวนี้ <laughs> อยากจะร้องกรี๊ดเป็นภาษาตุรกี เพราะว่าพี่แกให้พอร์ตมาจุใจในสไตล์เกมเมอร์และ content creator อย่าง ADBIG มากครับ เริ่มจากบริเวณด้านขวาก่อนแล้วกันนะครับ นี่ฮะ พอร์ตมาเลย Audio Combo มา 1 ตัว สวิตช์นะครับ ตัวกล้องเว็บแคมเปิดปิดแบบ physical ได้ มี USB นะครับ Super Speed มา 1 พอร์ตบริเวณด้านขวาตรงนี้ มีช่องระบายความร้อนด้านขวา ด้านหลัง แล้วก็พอร์ตลายเรียงกันอยู่ตรงนี้ฮะ มากันโคตรจุกครับ ไม่ว่าจะเป็น Gigabit LAN USB แบบ PD Charge นะครับ ซึ่งรองรับ PD Charge สูงสุดถึง 140 วัตต์กันเลยนะ HDMI USB Super Speed อีก 2 พอร์ตที่เป็น Type A และพอร์ตด้านนี้จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อชาร์จไฟนั่นเองนะครับโหพอร์ตด้านหลังนี่ถ้าดูกันไวๆนะครับ USB มีมาให้ถึง 3 พอร์ตด้วยกันเป็น PD1 และ USB A 2 นะครับ อีกด้านหนึ่งครับบริเวณด้านซ้ายมือก็ยังมี USB อีกที่เป็น USB Super Speed Type A และ Thunderbolt <laughs> ดังนั้น USB นะครับ 1 2 3 4 5 พอร์ต ไม่รวม Thunderbolt ถ้ารวม Thunderbolt ก็เป็น 6 พอร์ตนะครับ รองรับ PD Charge รองรับ Super Rapid Charge ด้วยชาร์จไวแป๊บเดียวเต็มเลยนะครับ ก็ถือว่าโอ้โหให้พอร์ตมาใช้แทน PC ได้สบายๆเลย เจ้านี่มาพร้อมการระบายความร้อนแบบแน่นๆ ฟีเจอร์อีกเพียบ สำหรับ Legion Pro 7i ตัวนี้นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าการระบายความร้อนนั้นใส่ใจมาให้เป็นพิเศษครับ ตัวนี้เขาใช้ชุดระบายความร้อนชื่อว่า Legion Coldfront 5.0 ครับ มีตัวพัดลมระบายความร้อนด้านใน และใช้เทคนิคในการระบายความร้อนในรูปแบบ Vapor Chamber สังเกตดูช่องดูดลมเย็นเข้าไปสิฮะ ใหญ่โต OR แบบนี้เลย ในเรื่องของการอัปเกรดเองเท่าที่ดูก็ทำได้ไม่ยากครับ ช่องลมก็เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องลมด้านหลัง ช่องลมด้านข้างนะครับ มีมาให้แบบจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับ เรื่องของการทดสอบระบายความร้อนเท่าที่ลอง test ดูมาเล่นเกมทำงานตัวนี้เย็นหายห่วงนะครับ รวมไปถึงฟีเจอร์ที่เสริมเพิ่มเข้ามาไม่ใช่แค่ฟีเจอร์ gaming นะครับ แต่เขายังมีฟีเจอร์ที่ผมสนใจมาก ๆ อยู่ตัวหนึ่ง ชื่อว่าฟีเจอร์อย่างตัว Tobii Experience นะครับสำหรับตัว Tobii เนี่ยถ้าย้อนความกลับไปจะเป็น Eye Tracker ใช่ไหมอยู่ในพวก gaming โน้ตบุ๊กหรืออุปกรณ์อื่น ๆ ที่ต้องเรียกว่าเป็นนวัตกรรมพลิกโลกในช่วงเวลาหนึ่งเลย แต่สำหรับเจ้า Legion Pro 7i ตัวนี้ก็ใส่ตัว Tobii Experience ในรูปแบบ Tobii Horizon มาด้วย แต่จะไม่ใช่การ track ตาแล้ว แต่จะเป็นการ track ศีรษะของผู้ใช้ผ่านตัวกล้องเว็บแคมภายในตัวเครื่องนะครับ สามารถทำได้หลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในด้านเกม การใช้งานในด้านความปลอดภัย การใช้งานในด้านสุขภาพ แต่ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือฟีเจอร์เมื่อเราไม่ได้มองหน้าจอเราหันหน้าไปสนใจอย่างอื่นสัก 5 วิ ตัวจอจะเบลอและกันเสือกได้ฟีเจอร์นี้โคตรเจ๋งสำหรับคนที่ต้องเข้าออฟฟิศเอาโน้ตบุ๊กไปเสียบทำงาน ช่วย save ข้อมูลความส่วนตัวของเราได้เป็นอย่างดีบางทีแอบดูสาว TikTok อยู่แบบนี้ไง <laughs> โคตรแจ่มเลยทั้งการระบายความร้อนและฟีเจอร์ที่ให้มาครับ ไม่ใช่แค่การใช้งานอย่างเดียว หลังจากเราซื้อไป After Sale Service ขั้นเทพด้วย สำหรับเจ้า Lenovo Legion Pro 7i ตัวนี้ไม่ใช่แค่เครื่องที่เทพ ไม่ใช่แค่แบต ไม่ใช่ฟังก์ชันที่เทพอย่างเดียวครับ บริการหลังการขายโคตรเด็ด ประกันมีมาให้มากถึง 4 ปีเต็ม เป็นประกันในรูปแบบ Legion Ultimate Support นะครับ เป็น On-Site Service มีทั้งในฝั่งของ Call Center แบบ Technical แบบ 24 ชั่วโมง รวมถึง 2 ปีแรกเป็นตัว ADP นะครับ ประกันอุบัติเหตุขั้นเทพให้อีกด้วย ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับ ซื้อโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปได้บริการหลังการขายที่ดี ได้เครื่องที่แจ๋วได้ทุกอย่างที่ลงตัว ส่วนตัวผมว่าแม่งโคตรเจ๋งเลยสำหรับตัว Legion Pro 7i ตัวนี้ครับ แถมแถมแถมเรื่องของวัสดุที่เขาใช้นะครับ ผมก็เพิ่งรู้มาเหมือนกันว่า Lenovo ในตัว Legion Pro 7i ตัวนี้ใช้วัสดุแบบรีไซเคิลเยอะพอสมควรทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นฝาด้านบนนะครับโพลิเมอร์ตัวนี้ ฝาด้านบนนะครับก็จะมีส่วนผสมของโพลิเมอร์ซึ่งจะใช้โพลิเมอร์รีไซเคิลนะครับเป็นอัตราส่วน 30% ของฝาด้านบนเลย แล้วก็ตัวฝาด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะ feeling ในการจับในการถือในการลูบโคตรฟิน แต่หารู้ไหมว่าอลูมิเนียมที่เขาใช้เนี่ย 50% ของอลูมิเนียมตรงฝาด้านล่างตรงฐานด้านล่างตรงนี้เขาใช้เป็นรีไซเคิล 50% ด้วยกัน ดังนั้นนะครับนอกจากสวยแล้วนอกจากฟังก์ชันดีแล้วรักโลกด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้จะเป็นวัสดุรีไซเคิล feeling ในการใช้งานนี่ก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวอื่นๆเลยนะ ผมว่าเนื้องานแทบจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ โดยภาพรวมถือว่าเจ้า Lenovo Legion Pro 7i ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ครบครันจริงๆนะครับ ตอบได้ทั้งตัวงานตอบได้ทั้งตัวเกมนะครับ วัสดุดี สเปคดี ฟีเจอร์ดี เย็นเจี๊ยบ CPU ใหม่อย่าง Core i7 Gen 13 Hybrid ด้วย การ์ดจอ RTX 4080 แรงและที่สำคัญเย็นนะครับ ถามว่าเอ๊ะ มีแต่ข้อดีเหรอ ADBIG มีข้อที่ ADBIG ไม่ชอบบ้างไหม หรือมีข้อเสียอะไรบ้างหรือเปล่า จากที่ ADBIG ลองมาสิ่งเดียวเลยนะ ที่เจอกับเจ้า gaming โน้ตบุ๊กตัวนี้ที่ผมอาจจะขัดใจนิดนึงก็คือเรื่องของน้ำหนัก หนักพอสมควรทีเดียวนะครับ ที่จับอยู่ตรงนี้จับมือเดียวนี่แทบจะเกร็งๆอยู่เหมือนกัน ซึ่งน้ำหนักของเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวชั่งให้ดูกันเลยครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 2.6 กิโลกรัม เอ้ยจริงๆมันก็ดูไม่หนักนะ แต่อาจจะด้วยการเฉลี่ยน้ำหนักของเขามั้งครับทำให้มันรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะหนักรวมถึงตัววัสดุที่ใช้จะค่อนข้างที่จะ solid ด้วย โดยองค์ประกอบทั้งหมดถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ perfect มากๆนะครับ หากระเป๋าดีๆ มาช่วย support หลังสักตัวหนึ่งก็จะยิ่งดีนะ เวลาเราแบกไปไหนมาไหนเนี่ยจะทำให้เราไม่ปวดหลังนั่นเองนะครับ แค่นั้นจบเลยนะครับ รวมถึงอะแดปเตอร์ถ้าไม่อยากพกอะแดปเตอร์ใหญ่ๆของเขา 330 วัตต์ไป เอาแบบไปทำงานนอกสถานที่ไปทำงานร้านกาแฟไปทำงานต่างจังหวัดแบบนี้ใช้อะแดปเตอร์ PD Charge แบบ 140 วัตต์ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่อันนั้นจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่ทำงานไม่ได้เข้มข้นมาก ถ้าเล่นเกมก็คงจะต้องใช้อะแดปเตอร์ 330 วัตต์ที่ bundle มาให้อยู่ดีนั่นเอง นี่คือเจ้า Lenovo Legion Pro 7i Notebook ขั้นเทพจริงๆ แล้วก็ได้เห็นข้อดีกันไปแล้ว 8 ข้อด้วย เพื่อนๆ มีส่วนเสริมตรงไหนมาเสริมเพิ่มเติมกัน หรือสงสัยในตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ในด้านไหนก็พิมพ์ไว้ได้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยว ADBIG มาตอบให้วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ Lenovo ประเทศไทยด้วยที่ส่งโน้ตบุ๊กเทพๆแบบนี้มาให้ได้ลองกันยั่วตายั่วใจซะเหลือเกิน